วันนี้รายการบุญไม่จำกัดได้นำขบวนบุญโดยบริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัดพร้อมคณะผู้พิพากษาและคณะผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนครปฐมขึ้นภูสูงลัดเลาะป่าเขาบนถนนอันคดเคี้ยวมุ่งสู่วัดพระบรมธาตุดอยผาส้มที่ตั้งตระหง่านบนต้นน้ำแม่ขานตำบลแม่สาบอำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่ ปฐมเหตุแห่งแรงบันดาลใจในการเดินทางของขบวนบุญในครั้งนี้เพื่อมากราบขอพรจากพระเจ้าทันใจอันศักดิ์สิทธิ์และได้มากราบนมัสการพระหนุ่มนักพัฒนาพระอธิการสรยุทธ ชยปัญโญเจ้าอาวาสวัดพระบรมธาตุดอยผาส้มที่ได้ถอดรหัสเหตุแห่งทุกข์ของชาวบ้านและหาทางให้ชุมชนได้พ้นทุกข์ด้วยกระบวนการขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวทางพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชสู่ชุมชน แม้หนทางขึ้นวัดจะสูงชันก็เสมือนเป็นการทดสอบความเพียรว่าเราจะสามารถก้าวข้ามอุปสรรคได้หรือไม่ พอมาถึงบนวัดขบวนบุญของเราก็หายจากความเหน็ดเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเพราะภาพข้างหน้าคือพระมณฑปจตุรมุขวิหารที่งดงามอันเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ พระสรยุทธ ชยปัญโญได้บรรยายถึงการที่น้อมนำแนวพระราชดำริจากในหลวงเรื่องบวรซึ่งหมายถึงบ้านวัดโรงเรียนมาเป็นหลักในการพัฒนาโดยพัฒนาจิตใจและพัฒนาวิถีชีวิตของคนในชุมชน จนทำให้ชุมชนในละแวกหมู่บ้านอมลองและใกล้เคียงมีความสุขทั้งร่างกายและจิตใจชุมชนมีความหวังว่าจะหมดหนี้หมดสินในวันข้างหน้าอันใกล้ ในการเดินทางมาวัดพระบรมธาตุดอยผาส้มในครั้งนี้ขบวนบุญโดยบริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัดและคณะผู้พิพากษาและคณะผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนครปฐมได้อิ่มบุญกันทุกคน วันนี้พลังความเมตตาจากพระธาตุดอยผาส้ม ได้ปกแผ่สร้างทางรอดตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่ให้สุขแท้แก่ทุกคน